คุณเคยประสบปัญหาเวลาที่ตีใบดิส3แล้วเนี่ยมันรู้สึกเบื่อหรือเปล่าครับ ปัญหานี้จะหมดไปครับ เพราะว่าอัปเดตในวันที่ 16 มีนาคม 2565 เนี่ย ได้เพิ่มการตีดิสโก้ 3 แบบใหม่ขึ้นมา เวลาที่เราอัญเชิญเนี่ยเราสามารถใช้ใบดิสโก้จำนวนต่างๆ เพื่อที่จะอัญเชิญบอสออกมาเป็นแต่ละระดับนะครับ ซึ่งระดับที่ว่าเนี่ยก็จะมีของรางวัลที่แตกต่างกันด้วยนะครับสำหรับการยกตัวอย่างเนี่ยผมจะยกตัวอย่าง สมาชิกปาร์ตี้ที่มีทั้งหมด 5 คนนะครับ พอเราไปถึงที่อัญเชิญแล้วเนี่ยมันก็จะมีตัว เขาเรียกพีระมิดสี่เหลี่ยมอ่ะไอพีระมิดทรงสามเหลี่ยม มันจะไปรออยู่แถวๆนั้นให้เราไปกดคุยนะครับ ทั้งหมด 5 คนเลยแล้วก็ใส่ใบดิสที่ประกอบแล้วเนี่ยเลือกเอาว่าจะใช้อัญเชิญเป็นระดับไหน ถ้าเกิดเราอยากได้ระดับ 5 เนี่ย เราก็จะต้องใส่ใบดิสในสมาชิกทั้งหมดเนี่ยต้องใส่คนละ 5 ใบ แล้วก็ ให้หัวหน้าปาร์ตี้เนี่ยเป็นคนกดเปิดใช้งานนะครับ มันก็ถึงจะอัญเชิญ monster ออกมาสำหรับเรื่องของตารางตัวนี้เนี่ย monster ระดับ 2 ขึ้นไปจนถึงระดับ 5 เนี่ยจะค่อนข้างที่จะอึดนะครับ ผมได้ไปลองกับพี่ในกิลมาของเขาเนี่ย 280 ของผมอะ2202 ระดับ 2 ก็ตีค่อนข้างนานอยู่ แต่ว่าก็ชิลไม่มีอะไรมาก แต่เป็นระดับ 5 เนี่ยคือแบบเยี่ยวเหนียวอะ ของผม AP 2 เอ้ยของผม DP อะประมาณ 29 มั้ง อันนั้นมันเป็นตัวรองนะ ก็คือแบบกระทืบทีเดียวคือผมแบบเกือบหายอะถ้าเกิดเราแบบห้าวๆมันก็จะเป็นแบบในคลิปเนี่ยแหละครับ เอ้ยใจเย็นลูกพี่ โดนมาผมทำไมครับ มาเดซัด ถึงตายไม่เสียดาย เสียดายอยู่ ไม่ทันแล้ว
เอา ตายบ่อย จะตายแล้วเร็วๆมาปิดฉากเร็วๆเร็วๆปิดฉากเร็ว
เดี๋ยวเช็คของเช็คเหลืออันเดียวแล้วน้ำตาเอลีออนพกมา 5-6 ขวด
เด็กเป็ด
เยสอ๋อ นี่คือได้เลยเฮ้ยชิ16
เยส
อันเลยเหรอ
เหลืออีก5 นาทีการโจมตีครั้งต่อไปจะมาสัตว์
อ้าว ไอ้สัตว์ ชิบหายแล้ว
เก็บเรา
โอ้โหเหี้ยกว่าทีเดียวจะตายพ่อมึง
เอา
เลือกตีไหม
ตั้งใจ
<laughs> คนเดียวไหวเปล่าพี่
ใช่เนี่ย
เพราะผมไม่ได้แล้วตัวเนี้ย
ตัวนี้มันก็ไหวอยู่นะแต่
ไม่มันสะ
รำคาญตัวเล็กว่ะ
บัดปีกแล้วมันแบบเจ็บมากเลยอะ
รำคาญตัวเล็กว่ะ ป้าอีบ้า
เหมือนรถเร็วอยู่ป่ะ น่าจะใช่ โหเชี่ยโคตรแรง หัวทีเดียวหน้าแดงอะ
เออนะ มันบางนะแต่ตัวเล็กๆมัน โอ้โหแม่งไม่เนี่ย
โอ้โหเอ้ยโคตรเจ็บ
ที่
ได้แต่แบบซับห่างๆอย่างห่วงๆ โอ้โหเชี่ยปั่นทีเดียวตายเลย โอ้ยสัสสิเพล เขตปลอดภัยที่ใกล้ที่สุดเลยละกัน
มันน่าจะตีตัวเด็กแล้วก็เราได้มันได้ damage ด้วยนะ
เกิดด้านหน้าผาหินเลย ชิบหายแล้ว เอาไงดีวะมันโยกของมาจากการเดียนมานี่ได้ป่าวะ มีอะไรโยกได้มั้งเนี่ย
เรา
เฮ้ยไม่มีที่อะไรโยกได้เลย
มานาพี่หมด เฮ้ยตัวเด็กมันบั๊ก
มักยังไงพี่
ตั้งเต็นท์ว่ะตั้งเต็นท์นะ
โอ้โหตายเป็นเบื่อเลยกะโหลก
แล้วมันตีตัวอะไรวะตีใครวะน่ะ
ตีม้าเปล่า
เออว่ะ ไม้ดาวเลยว่ะ
จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ยม้าผมอยู่ไกลไม่ตีหรอก ผมท่อเลยครับผมท่อเลย
เพราะอย่างเพราะ ครั้งแรกอะครั้งแรกไปครั้งเดียวอะ
ถือว่าซื้อความรู้ใช่ไหม หรือว่าเรารู้อยู่แล้วแต่ยังทำอยู่
ไม่ไป เออแตกไอ้สัตว์
เฮ้ยรถเปิดรถเปล่า จะเหลือเหรอ
เสียชีวิต เพราะอัญมณี
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มันรีเลือดปะวะ
ไม่ เติมเลยวะ ไม่ดีไม่ดีไม่ดี ตัวเล็กตัวเล็ก
เฮ้ยมันรี
ดีที่ไหนอะ
เหรอ
ดีก็เฮียแล้ว
<laughs>
รีที่เสร็จแล้วไม่อยู่
รีเลิกตี รอครึ่งชั่วโมงอะวันหายค่อยมาเปิดใหม่ อ้าวเชี่ยอย่างงี้มันก็เติมไวดิสัตว์เจอกูแน่เกิดแล้วกูไม่เอ้กูตายแล้วเปิดไม่ลดอ่ะมึงเจอกู
อะไรวะอยู่ดีก็ แตก
อย่าหาทำ หายเหรอ อ๋อยังอยู่ โคตรแรง
เออแม่งกระโดดไปทางไอ้ดาวแต่พุ่งมาทางกูสาด
<laughs>
ตัวนี้เลือดไม่เด้งต่างหากนะ
เชี่ยหน้าแดงอีกแล้ว เขิน
เอาตีมันเบาตีมันจะตายแล้ว นี่ดาวฆ่าเลย
เยส ไอตัวเหี้ยนี่มันฆ่าตัวอะไรตายได้เหรอวะ
พูดที่33แล้ววะ
ผมได้32
หมดแล้วใช่ไหม
เหลือ2ใบไม่ใช่เหรอ
ก็หมายความว่าหมดแล้ว
เอ้ยเหลือ 4ดิเหลือ4ใส่คนละ2ไป
สองใช่ไหม
2 2 2เออ เดี๋ยวดูแบบคนละเรื่องเลยอะ
Jesus Christ ไอ้ตัวเหี้ย
เราเริ่มตีเท่าไหร่นะ สี่ทุ่มครึ่ง ว่ะ เสร็จ ห้าทุ่มครึ่ง
หมดคืน
นี่เดี๋ยวดูตัวนี้ไม่ได้แดกหรอก แป๊บเดียวเด็กก็ตาย เฮ้ยเฮียไม่นิ่มว่ะ แต่ว่าไม่แรงมากไม่แรงมากได้อยู่ได้อยู่
ใช้ได้ ใช้ได้อยู่เหมือนบอสโง่ๆทั่วไป
เดี๋ยวรอแบ็กสตาร์เต็มตัวก่อนเดี๋ยวเจอกัน ตีมันแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่ะ
บอกแบ็กสตาร์ที่เอาไว้ในหมดแล้วไม่รู้ ขายทิ้งหมดแล้วเนี่ย
เอ้ยได้7 อันเองเหรอวะ
ใช่
น้อยจัง
เปิดอะประมาณไม่ถึงนาทีหรอก แต่ตอนมันบูตเกมอื่นบูตแอปอื่นแม่งเอ้ย
มาอีก2ใบ เฮ้ย
เชสโต
ได้เท่าไหร่พี่เบ็ดเสร็จ
ไปเสร็จได้60อัน
เฮ้ยผมได้61ว่ะ